เราทำการจองซื้อวัคซีนล่วงหน้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ของการวิจัยพัฒนาวัคซีนเนี่ย จำเป็นต้องมีการจองวัคซีนล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนที่วัคซีนจะ ได้ผลนะครับ ก่อนที่จะได้ผลการทดลองของวัคซีน ก่อนที่จะมีวัคซีนปรากฏขึ้น ดังนั้นเนี่ยสัญญาการจองซื้อจึงอยู่บนเงื่อนไขของการที่มีโอกาสจะไม่ได้รับวัคซีน อันนี้เป็น สัญญาที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ที่ประเทศชั้นนำอื่นๆ หรือแม้กระทั่งโครงการโควัค ก็ต้องใช้ลักษณะของการจองซื้อวัคซีนในลักษณะเช่นนี้คือมีโอกาสที่จะไม่ได้รับวัคซีน หรือมีโอกาสที่จะรับวัคซีนช้าไปกว่ากำหนด ถ้าเราจะบอกว่าทำไมเราไม่เข้าร่วม จริงเราตั้งใจจะเข้าร่วม แต่เราวิเคราะห์ดูสถานการณ์แล้วเราพบว่า โครงการโควัคเนี่ยจะส่งมอบวัคซีนได้ล่าช้า ประเทศที่เข้าร่วม 139 ประเทศ โครงการโควัคส่งวัคซีนไปได้ 224 ล้านโดส เห็นได้ว่าแต่ละประเทศจะได้รับวัคซีนไปในจำนวนไม่มากหรอกครับ ในขณะที่ประเทศไทยเราใช้วิธีการจองซื้อวัคซีนโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยเราได้รับวัคซีนในจำนวนที่มากกว่า ดังนั้นคำที่บอกว่า พอไม่เข้าร่วมโครงการโควัคทำให้เราเสียโอกาสในการ ได้วัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสถานการณ์แบบนั้น เพราะว่าเราสามารถที่จะจัดหาวัคซีนได้โดยตรงจากผู้ผลิตได้มากกว่า แล้วก็มีความแน่นอนมากกว่า เห็นได้ว่าประเทศไทยตอนนี้เราก็ได้รับวัคซีนที่ส่งมอบมา มากกว่า 30 ล้านโดสนะครับที่ฉีดไปให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว หากว่าโครงการโควัค มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเหมาะสมนะครับ ประเทศไทยก็สามารถที่จะพิจารณาที่จะเข้าร่วมโครงการโควัคได้ในเวลาถัดไป